สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูฝนและ Wat Cafe นะคะ อยู่กันที่ร้าน Wat Cafe ค่ะ สาขาที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ นะคะ ร้านนี้อยู่ที่ตลาดพรเพชรในเมืองนี่เองนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาขายดีนะคะ แม่ค้าสวยด้วยนะนะคะ วันนี้เจอกับน้องก้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะยอดขายช่วงนี้
ก็ พอได้ขายอยู่ค่ะ เรื่อย ๆ
อืมพอได้ขายเรื่อยๆอยู่นะคะ
จ้ะ ค่ะ
เราได้ทำเลตรงศูนย์อาหารด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่แบบคนต้องมากินแน่นอน
ค่ะ <chuckles>
นะคะ เปิดร้านกับ Wat Cafe มากี่ปีแล้วคะน้องก้อย
หก ปีแล้วค่ะ
หกปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ชงเองขายเองคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะคะ ไม่เปลี่ยนมือชงเลยเนาะ
ไม่เปลี่ยน ค่ะ
<laughs> นะคะ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่มาตลาดหรือว่ามีลูกค้าประจำด้วยคะ
อ่า มีลูกค้าประจำ แล้วก็มีลูกค้าที่มาตลาด มาเที่ยว อะไรแบบนี้น่ะค่ะบางทีก็แบบมาจากต่างจังหวัดมาซื้อของ
อืมลูกค้า อ๋อจากต่างจังหวัดมาซื้อของด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีจากเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะทางสปป.ก็เห็นมากันเยอะ
ใช่ ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าบางคนก็มีโทรไปสอบถามแฟรนไชส์มากินจากที่นี่ไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่ขายดีแล้วก็ชงอร่อยมากๆนะคะ ส่วนแม่ค้าจะชงเก่งแค่ไหนระดับหกปีไปดูกันเลยค่ะส่วนใหญ่เมนูถุงกับแก้วเมนูไหนจะขายดีกว่ากันคะ
เมนูแก้วค่ะ
เมนูแก้วจะขายดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
แม่ค้าขายขายดีไม่น้ำหนักไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
น้ำหนักไม่ขึ้นค่ะ <chuckles>
ไม่เหมือนพี่ฝนเลยโอ้โห
คุยกับพี่ฝนตอนนั้น หลังจากนั้นก็คือมีเลย <chuckles>
<laughs> มีเลย
ใช่ค่ะ
กำลังอวยพรกันอยู่นะขอให้ขอให้มีน้อง
ยังยัง ยังยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปอะไรเลย <chuckles> ไปอยู่
<laughs>
แต่ว่ากลัวมันปั่นยาก
อ่าปั่นไม่ยากค่ะ
ใช่ไหมคะ?
หลอดเล็กก็ก็ปั่นได้ปกติเลย เพราะว่าอ่าอย่างกับร้านที่เป็นร้านกาแฟสดหรือว่าโบราณเราบางคนก็ใช้เป็นผสม
ค่ะ
พี่ฝนชอบใช้เป็นผสมมากกว่าผสมอ่าอย่างใส่แก้วเนี่ยเราใส่น้ำแข็งหลอดเล็กมันจะดูน่ากินค่ะแต่ว่า
อ๋อ ใช่ค่ะ แฟนหนูบอกแบบนั้น <chuckles>
ใส่ถุงก็แนะนำให้เป็นบด
บดใช่ไหมคะ?
เขาจะอยู่ได้นานกว่าแล้วก็เข้มข้นกว่า นะคะเมนูชามะนาวนะคะจากฝีมือน้องก้อยนะคะพี่ฝนถามนิดนึงค่ะว่าตั้งแต่เปิดร้านมาทำยอดขายสูงสุดได้ที่เท่าไหร่
ค่ะ วันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ ประมาณ อ่า หกพัน ได้อยู่ค่ะ
หกพัน หกพันบาทก็ร้อยกว่าใช่ไหมคะร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าถุงโอ้ร้อยกว่าสิสองร้อยสิเกือบสองร้อย
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ขายคนเดียวเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ขายคนเดียว
อืมก็คือทำยอดขายได้วันละหกพันบาทนะคะในช่วงที่เราเปิด
ใช่ใช่ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดีมากๆนะคะแล้วแม่ค้าเราแกร่งมากนะคะตัวเล็กแต่
<laughs>
<laughs> ตัวเล็กแต่แกร่งมากนะคะเดี๋ยวให้น้องก้อยช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่เขาชมคลิปแล้วอยากจะมาอุดหนุนพิกัดร้านอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อ่า พิกัดร้านนะคะ อยู่ตลาดพรเพชร อยู่ศูนย์อาหารตลาดพรเพชรค่ะ จะอยู่ติดกับห้องน้ำค่ะ <chuckles>
อื้อฮือชามะนาวหอมสดชื่นมากนะคะต้องบอกว่าได้พิกัดทำเลที่ดีมากนะคะคือร้านเรานะคะอยู่ในศูนย์อาหารด้วยแล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำนะคะใครมาก็ต้องแวะนะคะที่สำคัญค่ะขายดีมากๆต้องขอขอบคุณทั้งลูกค้าที่มาเที่ยวตลาดมาซื้อข้าวซื้อของนะคะแล้วก็อ่าพี่น้องจากทางสปปเอ่อสปปลาวด้วยนะคะที่แวะอุดหนุนนะคะส่วนใครนะคะที่มาไม่ถูกยังไงก็ปักหมุด Google Maps มาได้ที่ร้านวัดคาเฟ่นะคะสาขา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ นะคะหรือว่าตลาดพรเพชรอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ